กราบสวัสดีนะครับคลิปนี้มากินไส้หมูครับย่างไส้หมูนะครับกินข้าวแลงนำกันครับแกมีนี่แหนมงัวเทศมือก้อนนี่ครับ แหนมงัว หรือว่าห่อส้มงัวนะครับนะ เฮ็ดมือก้อนนี่ครับ มากินนำกันครับเดี๋ยวนี้กินนี่กันนะยังตบท้ายด้วยเข่าครับ กินเมนูออเดิร์ฟกัน นี่โอ้ยภาพมันสวยงามมากเลย ย่างกรอบไปนิดนึงนะครับนะที่จริงมันต้องย่างแบบฉ่ำๆนะมันยังแซ่บอันนี้มันกรอบไปโคตร อืม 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 ใส่ให้ดีกินตรงกลางไหมครับแซ่บ นี่ ตรงกลางปองใส่มัน เกินอย่างบ่แซ่บอีหลีตรงนี้ ฮอด ฮอดฮอด อืม อันนี้เป็นใบเล็บคุดนะครับเคยเห็นใบอีสานมาเนาะ เขามาทอด ทอดใส่แป้ง เอ้ยทอดทอดใส่กุ้งเออ ทอดใส่กุ้งทอดแป้งไหมใส่กุ้งขาย แซ่บเพื่อน อืม เมนูไส้แห้ง เดี๋ยวจะแกะสมวัวให้เบิ่ง เฮ็ดไว้ประมาณสองมื้อได้แล้วมั้ง สมวัวหลัง จากผมกินซอยจุเหลือนะครับนะเอามาเฮ็ดห่อสม เหมือนสมใบตองคือเพิ่นเฮ็ดขายนะครับนี่สมงัวอีหลีนะ <laughs> นี่ จะเห็นว่ามันเป็น ตอนใหญ่มากเลยเห็นไหมครับ นี่ จะไปซื้อใส่ว่าได้เด้ตอนใหญ่แบบนี้นะ วางงวนแพงครับ มา อืมเขาได้มากินสมงัว กินข้าวพร้อม อืม แซ่บ อ๋อ เผ็ดอีหลีพริกเพิ่น โอ้ ที่จริงมันได้หลายกว่านี้นะผมก็กินไปเรื่อยกินไปเรื่อยไม่ได้ถ่ายคลิปไปลงเบิ่งแค่ จนเหลืออยู่สามสี่อันสุดท้าย แซ่บ เผ็ดอีหลี ซีฟู้ดทะเลเบิดทะเลระเบิด หลายคนจะสงสัยนะว่าซีฟู้ดยังใส่พริกแดงนะ พริกคือกันครับว่าพริกแดงพริกเขียวพริกคือกันเผ็ดคือกันครับ เสียบขนาด อืมเบิ่ง จิ้มซีฟู้ดเนี่ย เผ็ด อืม ใส่นั่นเขาย่างใหม่ๆวันนี้มันน่ากินเยอะ แต่อย่าทิ้งไว้โดนนะถ้าทิ้งไว้โดนมัน มันแห้งเนี่ยมันบ่แซ่บครับ นั่นกับแก้ม ผมพยายามที่ยำบ่ให้มันดังแจ๊ะๆนะครับนะ พี่น้องหลายคนเพิ่นเตือนมาก็ เทียบกัน <laughs> นะกินข้าวครับ หมดหมด อืม อืม แต่เสียงเสียดซาดเสียดซาดนี่มันเผ็ดนะครับมันอดไม่ได้เลย อืม ใบเล็บขุดมันเป็นยาครับ สุดยอดเลย เสียดายมันแห้งไปนิดนึงครับ ต้องให้มันฉ่ำกว่านี้นะ อีกจะคอกัน สมหัวของแท้ครับบ้านสมใบตองนะ <laughs> นี่ครับ งัวล้วนๆไม่มีควายปนเลยเข้ามานะครับ สมใบเขาน้ำกันเข้ามา เขาได้ป่ะ จับ อันเอาเห็ดสมงัว เห็ดสมหมู เป็นแล้ว สมเออ ว่าแหนมเห็ด คือคือกันครับส่วนปรุงเอื้อนนะ มันต้องมีพื้นฐานมันจะเห็ดพวกสมงัวสมหมูเนี่ย มีคนมาถามผมวิธีเฮ็ดสมเอ แหนมเห็ดอันนี้จังไหนนะ ถ้าเฮ็ดพวกนี้บ่เป็นก็ยากครับต้องมีพื้นฐานมาจากพวกนี้ก่อน อยากรู้วิธีเฮ็ดอยากคิดเบิ่งก็ไปเบิ่งในคลิปผมในแหนมเห็ดนะครับ สามารถเฮ็ดเป็นอาชีพได้ บ่ค่อยมีคนเฮ็ดขายครับแหนมเห็ด มันเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ มาขายตามโรงพยาบาล สินค้าโอท็อป แซ่บอีหลี อืม อ๋อ นึกว่าใส่เสียผิดด้าน <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้ต้องจบไว้แค่นี้กันขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากทีวีขอบคุณโนเมนครับ ยังพบใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ